วิถีชีวิตชาวม้งบ้านแสงไทร มีคำกล่าวไว้ว่า ฟ้าเป็นของนก ภูเขาเป็นของม้ง คำว่าม้งเป็นคำเรียกตัวเองของชนเผ่าม้ง เป็นคำสุภาพ แต่เรามักจะได้ยินคนอื่นๆเขาเรียกว่าแม้ว ซึ่งเป็นภาษาจีนมาจากคำว่าแม้วจือ แปลว่าญาติเจ้าชู้ เพราะชาวม้งเป็นชนเผ่าที่อยู่ในประเทศจีนแล้วแพ้สงคราม ทำให้ชาวม้งต้องหนีอพยพตลอดเวลา คนจีนจึงเปรียบเสมือนชาวม้งเป็นพวกญาติเจ้าชู้ ที่คอยติดเท้าหรือติดเสื้อผ้าผู้คนที่ผ่าน หรืออาศัยคนอื่นอยู่โดยไม่มีแผ่นดินเป็นของตัวเอง ทำให้ชาวม้งไม่ชอบคำว่าแม้วเท่าใดนัก ประวัติบ้านแสงไทร ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีประชากรอยู่ สิบสอง ครัวเรือน ซึ่งหน่วยงานราชการโดยฝ่ายกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน เป็นฝ่ายขนย้ายมาจากตำบลแม่ต๋ำ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดเชียงราย ซึ่งในสมัยนั้นจังหวัดพะเยายังไม่ได้แยกตัวมาจากจังหวัดเชียงราย จึงยังคงเป็นจังหวัดเชียงรายอยู่ โดยมีการขนย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่หลังจากนั้นก็มีญาติที่ย้ายตามกันมาจากฝั่งลาวแม่น้ำโขง ที่อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายเข้ามาเรื่อยๆ กลายเป็นศูนย์อพยพ ในปลายปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งในขณะนั้นได้ขึ้นต่อหมู่บ้านสบขาม หมู่ แปด ตำบลขุนควัน อำเภอปง จังหวัดพะเยา เช่นเดียวกันในขณะนั้นเรียกกันว่า ศูนย์อพยพชาวเขาบ้านสบขาม โดยมีหน่วยงานราชการฝ่ายกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน เป็นฝ่ายดูแล และได้มีการแต่งตั้งหัวหน้าหมู่บ้าน เพื่อเป็นผู้ควบคุมดูแลและติดต่อกับหน่วยงานต่างๆวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กรมการปกครองได้ประกาศแยกหมู่บ้านใหม่ออกจากหมู่บ้านสบขาม หมู่ที่ แปด เป็นบ้านแสงไทร โดยคำว่าแสงไทรหมายถึง ราษฎรอยู่ภายใต้ร่มโพธิ์ร่มไทรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของชาวไทย และชาวบ้านบ้านแสงไทร โดยได้รับตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นวันเลือกผู้ใหญ่บ้านบ้านแสงไทร โดยมีนายสมบูรณ์วิวัฒน์วิทยา เป็นผู้ได้รับคัดเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกของหมู่บ้านแสงไทร หมู่ที่ เก้า ตำบลขุนควัน อำเภอปง จังหวัดพะเยา ตอนนั้นมีประชากรทั้งหมด หนึ่งพัน คน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หลังคาเรือน
呃，แต่ลุงไปรอเนาะแต่vì đó khó ta suốt lời hay ta 有么保哈乌嘞乌嘞喏，但是嘛，有么我แสนสุข么我สุขสันต์เนาะเราก็โอ้จะหาแต่เอฟต่อหาลูจิแม่งแต่ใช้ยาหาจิเตาแต่vì ta cái bây giờ dùng xử lý nô lù nhau ở nâng nhau trồng tung đi chỉ bù kế để做做项目，这就不被就叫的，他来掏到翻热上，แต่他来让过来再到土多长度，mà他来还打摩路上户我แสงแสง那么也比他用来ลักษณะคือฮะแต่ใจเตาถูตัว长度哎，แล้วแต่แสงคือแสงสว่างฮะฮอนแต่คือเขาคือแต่ใส่เนาะไอ้เขาจะว่าจะเขาจะเช่าฮะแต่เอ่อใส่หรืออย่างเขาจะเช่าแต่ตัวใส่เนาะ那么为的话แต่เอ่อเจอฮะแต่ตัวใจได้จังเลยเราเราใจตัวเขาเก็บปุเก็ไอ้ตัวใจแสงเนี่ยเรา vì đó khóแต่ย่อตัวหูคือล่มโพล่มไทรคืออย่าว่างเลยเฉินชั่วคืออย่าว่างกังไอ้ย่อหูล่มโพล่มไทรแต่是มันเขาแต่แต่แต่有木哈领导但是还แต่อย่างกูเลยลุงย่อจงตุ้งที่ไอ้เนี่ยปลูกเก๋ตัวเนาะแต่ถ้าเลยมั่วขอแสงนี่จะลุนำหน้าไอ้ถ้าเลยมั่วหัวแสงไฟนะคือแสงก็คือแสงสว่างใสแต่ยันแต่ล่มโพล่มไทรของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว แต่ถ้าเรามาออกเขาจะลงบอกว่าเกมันนึกชื่อตรงกันเลยเลยคือ หูตีนต้องเตอ แต่แต่มาอย่าแสนกูก็คือแสนแหละแต่ชิมาเขาอย่าแสงเนาะตี ถ้าเลยแต่ความหมายอย่างแต่แสงสว่างฮะคือลมโพลมใส
ปัจจุบันผู้ใหญ่บ้านบ้านแสงไทรคือ นายวีระแซ่จาง เป็นผู้ใหญ่บ้านคนที่ สิบสอง มีประชากรในการปกครองทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หลังคาเรือน แต่เดิมนั้นชุมชนมีวิถีชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย การทำเกษตรกรรมเพื่อยังชีพเท่านั้น แต่ปัจจุบันได้มีเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในวิถีชีวิตของชาวบ้านบ้านแสงไทร ทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงไป เช่น การแต่งกาย การพูดจา ภาษา วิธีการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ รวมถึงที่อยู่อาศัย การศึกษา แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของชนชาวม้ง คือ ประเพณีวัฒนธรรม การอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่ และชุมชน เป็นแบบเครือญาติที่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน สามารถนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้กับวัฒนธรรมอันดีงามของชนเผ่าไว้ได้อย่างลงตัว โครงสร้างการปกครองของชุมชนบ้านแสงไทร ชนกลุ่มม้งมีระบบแซ่ตระกูล การปกครองใช้แกนนำของแต่ละตระกูล เป็นผู้นำในการปกครอง ขณะเดียวกันจะมีผู้นำสูงสุดที่มีความรู้ความสามารถ เป็นผู้ปกครองชุมชนทั้งหมด โดยมีผู้อาวุโสเป็นที่ปรึกษา โครงสร้างทางสังคม หนึ่ง วงตระกูล เป็นโครงสร้างทางสังคมที่มีความเข้มแข็งภายในกลุ่มเครือญาติ ที่นับถือบรรพบุรุษเดียวกัน มีอิทธิพลครอบคลุมการจัดระเบียบสังคมด้วย ทั้งนี้ คนตระกูลแซ่เดียวกันจะแต่งงานกันไม่ได้ ต้องแต่งงานกับคนต่างแซ่เท่านั้น ซึ่งชุมชนม้งบ้านแสงไทรประกอบด้วยตระกูลแซ่สิบตระกูล คือ แซ่กือ แซ่จาง แซ่ซ้ง แซ่หาง แซ่มั่ว แซ่ท้าว แซ่ลี แซ่ฟ้า แซ่เฮ่อ และแซ่ย่าง
Chỉ giảm đời mà hạt tiền bên mong để chi để đắc rồi nhẹ yêu chính đời giờ thì cái ý chế mà bên cái chế cái ý chế mong đại đời sự ca này cái cái ý cái o là cái ý chế giờ nó nu bùa trần bùa đa nè mọ bùa khóa nè cái đại sổ sát tạ sổ tuần dễ đa nữa thì cái ý cái cái o này thì cái bê thì tụi mình nhổm bùa gom bùa là huồng bùa đa trùng nè thì nhờ bỏ nhẹ nhờ nhẹ chế sinh tiền nè thì trò hụt ra này mà khâu tơ trâu cho luôn nhà pi đó thế luôn nhà kia nhà tơ họ một trâu nó trò ra bên cái này thì là mong cái y nè cái đáp của thì y là mong thì giờ như vậy thì mong cái o thì nó cho sợ quần nanh chỉ là lúc than nanh nè lúc than nanh trở tha nè thì cái o này cái o này thì cho sợ đợi đa chỉ lúc tha dù va lại quần nanh mùa đỡ đỡ đam thọ địa là đỡ đỡ nữa nè thì giờ cái o đỡ cái o những cái p những cái o thì cho sơ mua chua thôi thổ tiền lâu là nhẹ nó cho sơ sơ mua chua chua rồi cái khó lên đấy thì lúc tha chua bên cái này là mong cái o này nhẹ này yêu quấy hãy mong cái p thì lúc cầu lúc cầu mà Đó hãy lựa trong màu thế à tu.
Lúc cầu cầu chú nó cầu tay.
Lúc cầu mà ya kinh thì tia mà hai nhau trong này cho tu chẳng sai giờ vô có xe nhiệt thì mà vô nhưng ba lúc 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 sinh ra nữa ở trong nó mới qua từ mà lấy vô chỉ dân cho là là sẽ có sai thì họ có dùng xe mà dù giờ tu chẳng sai bao thì cũng có một cuộc cũng nên vô trả cũng nên mà vô ba lúc cầu chú đúng ra nữa giờ tôi dùng ra nữa lúc thì ngày thì bê chỉ lúc cầu ngày bao thì nhà nó thì mong bụi bên này cầu xong thì sĩ trá kinh thì lúc to thông thì đại tàu nhục khổ nữa thì giờ mong cái bao nữa thì lúc hồ mong nó thì nó ngày bao ngày chi chạy lúc hồ thì mong nó giờ chúa kinh hai cứ chia quan gia chuan plong chúa trăm lại tra phủ lâu lò giờ hai nhà xua pha hỏa sinh chế thì nó mong tôi là hai người giờ mong của tiền lão của mình không mong mày thì hành câu mà thì tia mà lùng mong mà hai tia hai pha hỏa nhà xua sinh chế sâu xa thiên mà thế giờ là chuyện sinh họ hành câu nó mà giờ lo lù tiền câu nó mà giờ tiền lão bụi của mình có xong để lão hù ra nên câu của lù chúa kinh đấy hùng câu sung câu đã chính là một cái dòng câu họ kế của si mà thì tiền mà thì bây giờ hay pha của nhà xua sinh chế sâu xa thiên tung thái của ba gia dầu của cái lò rẻ ó thiệt giờ cái sinh mà thì ở trong nó chỉ chỉ cho bao chỉ là mua thì hành câu nó mới lùa lùa rồi cho nên câu rồi.
Của cầu tay nó hả?
ลักษณะบ้านที่อยู่อาศัย นิยมเป็นบ้านชั้นเดียว คร่อมติดดิน หลังคามุงด้วยหญ้าคา กั้นฝาด้วยไม้ไผ่ พื้นเป็นดิน เพราะชาวม้งจะมีการจุดไฟเพื่อเลี้ยงสัตว์เลี้ยง และอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ ความเชื่อและศาสนา ส่วนมาก ชาวม้งจะนับถือผีบรรพบุรุษ โดยชาวม้งมีความเชื่อที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และคอยควบคุมพฤติกรรมของคนในชุมชนคือ หนึ่ง ผีบ้านผีเรือน สอง เสาเอก สาม ผีเตาไฟใหญ่ สี่ ผีเตาไฟเล็ก ห้า ผีประตู หก ผีบรรพบุรุษ เจ็ด หมอผี สี่ การแต่งกาย ชาย ลายลักษณะเสื้อ กางเกง ผ้ามัดเอว หญิง ลายลักษณะเสื้อ กระโปรง ผ้ามัดเอวหลัง ผ้ามัดเอวด้านหน้า หมวก พิธีกรรมหรือประเพณีวัฒนธรรมของชนเผ่าม้งบ้านแสงไทร แบ่งตามสามหัวข้อหลักใหญ่ๆ คือ หนึ่ง พิธีกรรมในครัวเรือน คือพิธีกรรมอมงคลกับพิธีกรรมมงคล พิธีกรรมอมงคล เช่น งานศพ สอง พิธีกรรมมงคล เช่น การสู่ขวัญต่างๆ การเลี้ยงผี พิธีงานแต่งงาน สาม พิธีกรรมระดับชุมชน เช่น งานปีใหม่ แรม สิบสอง ค่ำ เดือนหนึ่ง ชาวม้งจะมีการเตรียมต้อนรับปีใหม่ โดยทุกบ้านจะทำความสะอาดบ้าน โดยใช้ไม้ไผ่กวาดบ้านเพื่อเอาสิ่งไม่ดีไปกับปีเก่า และจะมีพิธีเรียกขวัญ โดยนำไก่ต้มสุกหนึ่งคู่ มาทำพิธีบนแท่นบูชา โดยระหว่างงานปีใหม่นี้จะจุดธูปหรือตะเกียงไว้กลางบ้านตลอดเวลา แต่ละแซ่จะสอนสิ่งดีๆให้กับลูกหลาน วันขึ้นปีใหม่ ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสอง ในวันนี้จะมีการละเล่นในหมู่บ้าน เช่น การเล่นลูกข่าง ซึ่งจะแข่งกัน ใครตีได้แม่น หรือลูกข่างหมุนได้นานก็จะเป็นฮีโร่ของงาน นอกจากนี้วันนี้จะเป็นวันที่หนุ่มสาวจะเลือกคู่กัน โดยใช้วิธีโยนลูกช่วง โดยหนุ่มๆสาวๆ ก็จะแต่งกายด้วยชุดสวยงาม ฝ่ายหญิงจะเป็นฝ่ายทำลูกช่วง ซึ่งทำจากผ้าเป็นลูกกลมๆ และวานให้เพื่อนหญิงหรือจะเป็นหญิงที่แต่งงานแล้ว เป็นผู้นำลูกช่วงของตนไปมอบให้กับชายหนุ่มที่ตนพึงพอใจ และหญิงสาวที่ทำหน้าที่เป็นแม่สื่อนี้ จะบอกกับชายหนุ่มว่าลูกช่วงนั้นเป็นของหญิงสาวคนใด เพื่อที่ชายหนุ่มจะได้นำลูกช่วงนี้ไปโยนหรือขว้างเล่นกับหญิงสาว ผู้เป็นเจ้าของลูกช่วงต่อไป หรือหากผู้ชายหมายตาหญิงสาวคนใดไว้ ก็จะไปขอโยนลูกช่วงด้วย ถ้าฝ่ายหญิงไม่พอใจก็จะไม่โยนด้วย ระหว่างที่ชายหนุ่มหญิงสาวโยนลูกช่วงก็จะพูดจาจีบกันในเวลานี้ ในส่วนใหญ่แล้วคู่โยนลูกช่วงจะมีการสู่ขอแต่งงานกันหลังงานปีใหม่จบลง ตามประเพณีเดิมแล้ว ถ้าผู้ชายพอใจก็จะฉุดหญิงสาวไปด้วยเลย แล้วค่อยมาทำการสู่ขอในภายหลัง
度头毛呀转度从过来做牛给的么ทางนาละมอจะลุนอทางชอติงนะ
พิธีบวชป่าศักดิ์สิทธิ์หรือป่าดงเซ้ง
ลาเลยง 头上轮度头度毛沙家恩成高过他莫这
คำว่าดงเซ้งหมายถึง ดงก็คือต้นไม้เซ้งหมายถึงเทวดา ดงเซ้งหมายถึงต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิ่งที่
路诺他超
สิงสถิตของ
千成高过
รุกขเทวดาปกปักรักษาให้คนในชุมชนอยู่อย่างร่มเย็น
当来用头上度头毛呀转度从过来做牛给家母。这路来，tu chi trong non thành gạo qua ta lên a cứ lên chi hồ thang ni cha ta bu cha qua chú binh nhu nhà ta cô là lơ mò.